ภารกิจเช้านี้ครับ เราจะ พิชิตเขาจอมทอง
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเขาจะถ่ายรูปเดี๋ยวกลับมาครับ
ไป ไปลุยกัน ภารกิจ ตอนนี้ป๋า ป๋าไปคิดพิชิตพิชิตเขาจอมทอง
เจอกันเจอกัน ต้องออกกำลังกายไหม
อ่าถึงแล้วครับ เราจะไปเขาลูกนู้น โอ้ ทางจะชันนิดนึงครับ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไป นู้นยอดเขา จอมทอง ไป นี่กัน นี่ครับ ทีมงานกำลังชั่งใจครับ
อย่าลืมนับนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งถึงเท่าไหร่
เห็นทางขึ้นแล้ว อืม
ได้หวยนะ ช่วยกันจำ
อ่ะ เห็นแล้วถอยหลังกลับดีไหม <laughs> ไป
นะ
มาขนาดนี้เราต้องลุย
ต้องลุยต้องลุยโอ้โห
เราต้องไปถึงยอดเขาครับ ดีนะบันไดเขายังก้าวง่ายนะ
เออมันไม่ชันมากเนาะ
อืม
มันเพิ่งเริ่มต้นเริ่มต้นเลย สักพักก็บอกว่าทำไมมันถี่จังวะ
ไป โอ้เริ่มชันขึ้นเรื่อยๆครับ ตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางยังเนี่ย
ยัง
ขึ้นทางครับ
ครึ่งทางแล้วนะ
ยังเนี่ย
ก้าวแรกไม่เป็นไร ก้าวต่อไป ยอด ไป ลุย ระวังกันด้วยนะครับไม้เริ่มจะผุแล้ว
ตอนลงอ่ะ
มันลงฟังเลยนะป๊า
ใคร ให้มาขึ้นเขาตอนแห้งเหล้า <laughs> หายแล้ว
ใช่แล้วเราก็มาคืน
อืม
ไม่น่าไกล มันลงอีกทางหนึ่ง
นะคนละทาง
เออ
มาไปแล้วก็ไปถึงนี่
อ่า มันจะเป็นบ่อน้ำที่หินเสาะลงมาเหรอ
ถึงไหมเนี่ย เนี่ย
ระวังลื่นนะจ๊ะลื่นนะจ๊ะ
เขาบอกว่า บ่อน้ำทิพย์ ไป
ตำนานบ่อน้ำทิพย์
อ๋อ นั่นบ่อน้ำทิพย์
มีลักษณะมีน้ำไหลออกจากซอกหินตามธรรมชาติ
นี่ไง มันน้ำผุดนะเนาะน้ำผุด
อืม
น้ำผุด แต่ยุงก็ใช้ได้นะ ถ้าอยู่กับที่อะ
บ่อน้ำทิพย์กับ เหมือนน้ำจะผุดออกมาจาก โขดหินตลอดเวลาเลย โอ้นี่ไง ตำนานบ่อน้ำทิพย์ ไป ไปต่อแล้ว
ไม่ลงไม่ได้ ก็จะขี่ไปได้เลย
ไปเจมส์ ยอดเขารอเราอยู่ โอ้
นี่นี่สาระละ
รู้สึกว่าทางจะชันขึ้นเรื่อยๆครับ โอ้หอบ สุดๆสุดๆ ยัด พักเบรกครับพี่น้อง นี่ รู้สึกว่าทางมันจะชันขึ้นเรื่อย เป็นศาลาพักใจศาลาวัดใจ ไม่ใช่พักใจนี่มา
จะไปต่อหรือพอซ้ำนี่
ห้ามส่งเสียงดัง อ้าย
ไปถ่ายไหม
จังๆพี่น้อง ทีมงานห่อไปแล้ว
ได้กาศเย็นนะเนาะ
ขึ้นไปบนนี้นะ
ก่อนแล้วพากลับไป
มี
ดินมาจริง
ไปเราไปลุยกันต่อ นู่น
พักก่อนพักก่อน
ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้ว
ไปนั่งก่อน
ยืนก่อนนะไม่ได้นะ
เป็นไงกิ๊ก
ทางเดียว
เป็นไงครับ
ครั้งเดียวพอพี่
ก้อยครับ ชอบบ่มักวะ
หอบเลย มักนี่ค่ะแล้วทีเดียวพอ
เอ อความดันจะขึ้นเลยเนาะ
ทีเดียว
ทีเดียวพอ
ที่เดียววะเนี่ย
ทีเดียวพอนะ
พาแฟนมาขึ้นอีกเด้อ
บ่มีหรอกนะ
<laughs> โอ้โห ว่าแล้ว วันนั้นเสียวันบอกเลยไปลองดูเขาจอมทองวะ เฮ้ยพี่วัน วันเลยเขาบอกมาถามหนักเลยพี่ เขาบอก ต้องไปลุ้นบอกก่อนเดี๋ยวไม่ตื่นเต้นมาโอ้โหนี่ใช่จริงด้วย
คิดไม่ใช่ครั้งแรกคิดกี่ครั้งละ
กี่ครั้งแรกป๋า
สองสามข้างแล้วปะ
อืม พัก รู้สึกว่าช่วงเมื่อกี้ร้อยเมตร ชันมากแบบ
เนี่ยช่วงขึ้นนะขึ้นโค้งนะ
ใช่ใช่ปะ
ติดโค้งอยู่
ขึ้นโค้งนะ
เอาเรื่อง
พอขึ้นหาทีนั่นจะวูบ วูบวูบนี่เลย
ดันดันไหล
อืม
ลิ้นออกมาอยู่ข้างนอกเลย ใช่ใช่ใช่
ก่อนเองล่วงหน้าไปก่อนเถอะ
ไปไป เอาขึ้นมาก่อนยุงไม่ใช่หรอก ไปไปขอล่วงหน้าก่อนนะป่ะยุงยุง
เดี๋ยวตะวันตก
โอ้ เห็นแสงรำไรรำไร ถึงแล้วครับพี่น้องจุดชมวิว เขาจอมทอง เป็นไงครับทีมงาน
ไหวครับไหวครับ
ยิ้มได้นะ
ทีมงานเริ่มเกาะแล้วครับ เป็นชาวเกาะครับตอนนี้ครับ
เห็นแสงแล้วครับเห็นแสงแล้วครับไม่ใช่แสงตะเวนจ่าเด้อ
นี่ก่อน นี่ก่อนใช่ไหม
ไปทางไหนซ้ายเนาะ
จุดชมวิวก่อน
ระวังลื่นเด้อระวังลื่นเด้อ
ลื่นไม่มีนะนะ
ระวังลื่นเอากี้ก็สมุกลื่นเลยนะ เนี่ยถ้าลงทางนี้กิ๊กลงง่ายนะตีนเขา สไลด์ลง
ใช่ลงสไลด์
จะติดไข่หรือเปล่า
แล้วเรารับข้างล่างเลย
จะถึงไหมนะ
ฮุกใช่ไหม รถฮุกรอรับบ้าง
โอ้โห
ว้าว
ไปก่อนเลย
โอ้ นี่ชมวิวครับ
โอ้ จุดชมวิว
ไปก่อนเลย
ว้าว
ระวังด้วย
เป็นไงครับป๋า ภูมิใจไหมขึ้นมาถึงจะได้เรา
ยอด
เรามาเก็บได้แล้วเนาะจุดทริปนี้เขาจอมทอง
สวย อย่าลืมมา
สุดครับ
มา ไม่บอกว่าทางเป็นไงเนาะ แบบมาลุ้นกันเอง
อย่าบอกครับอย่าบอก ดูสภาพเอาแล้วกัน ถึงขนาดนี้แล้วไม่ต้องบอก
ถ่ายไหมจะถ่าย
เดี๋ยวเราจะไปดูที่เขาบอกว่ามันเป็นอะไรนะ ช่องเขา
นึกหัวใจ
หาหัวใจหาลูกหัวใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
สุดยังไงเจมโอเคไหม
ข้างบนจะเป็นผาหลุมใจ
โอ้เจมพักกาแฟมานั่งจิบตรงนี้นะ
อืม
บอกได้คำเดียวเลย
ดีไม่เล่ามาเนาะ
very good
อันนี้เป็นพื้นที่ของเขื่อนอะไรปะเขื่อนมูลบนเนาะยังเป็นส่วนหนึ่งของเขื่อนมูลบนอยู่นะ จะเป็นท้ายเขื่อนมูลบนนะ นู่นอันนู้นเป็นหาดจอมทองที่เรากางเต็นท์อยู่โซนนู้น นู่น ไปพักเหนื่อยก่อน สู่บรรยากาศ พอให้ทีมงานได้หายเหนื่อย <laughs>
ทีมงาน สภาพถึงขนาดที่ว่าจะมวนยาสูบยังมือมือมืออยู่ไม่ได้อะ
ลุยแล้วสายต้องลุย
ไปดู
ยิ่งสูงยิ่งหนาว หนาวไหม
น่าจะรอดแล้วเลยพี่
ไอ้ ที่หายใจเข้าลึกๆนี่คือสูบบรรยากาศใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ โอโซนโอโซน
ไม่ใช่เหนื่อยใช่ไหม
อืม
<laughs>
<laughs> มันจะดีมันจะดีสิ
แต่ หลังนี่ว่าสูดบรรยากาศนี่ได้ผมหายใจไม่ทัน <laughs> เป็นไงก้อยโอเคไหมครับ
โอเคค่ะสวยคุ้มมากพี่
คุ้มค่าเหนื่อยไหม เออทีนี้น้องก้อยจะโดดหน้าผาแล้วดูนะครับ ดูที่
เอาเอาเอา
คอนเทนต์ครับ
คอนเทนต์นะครับ
เอาตรงๆทางขึ้นประมาณนี้นะบอกได้เลยว่า อย่าใช้คำว่าเหนื่อย ใช้คำว่าเหนื่อยเหนื่อย <laughs> แต่คุ้มครับคุ้มคุ้มคุ้มจริง
แต่เราจะไปต่อที่ช่องเขารูปหัวใจครับ
นู้นเรากางเต็นท์ตรงนู้น
ถ่ายให้พี่ถ่ายให้
พอมาถึงจุดนี้รู้สึกว่าเริ่มจะมีลม
แวะเนาะ
เริ่มจะมีลมสัมผัสได้ว่า
มีหมวกมีอะไรเลย
โอ้โห บอกเลยครับว่าจัง
เอาจำลองแล้วถ่ายรูปคุณตาก่อน จังขนาด
โอ้
สวยจัง
ร้อยแปดสิบองศาครับ
สวยจังคุ้มจัง
น่าจะเป็นจุดนั้นนะนะที่ว่าช่องเขา
เนี่ยพี่นั่นแหละ
นี่นี่นี่ เดี๋ยวเราไป โอเค
ถ่ายแล้ว
ทางนี้ทางนี้
ไปขายหรือยัง
ถ่ายแล้ว
พี่กี้ถ่าย
ยอดปะ
โอ้โห
อยู่สารรูปตัวเองกัน
ถึงเป็นที่เรียบร้อยครับผม
ยอยอ
ย่อ
ถึงกับหายเหนื่อย
เนี่ยมา
หายเหนื่อยไปก้อย วะวาบนะครับพี่น้อง
ยอยักษ์เนาะ
ครับยอย
บรรยากาศร้อยแปดสิบองศา บอกเลยจังจัง ตอนนี้เราอยู่บนยอดเขา เขาเรียกอะไรนะเสียคิม คิม อันนี้เขาเรียกว่า ภูเขายอดภูเขาอะไรนะภู
จอมทองครับ
จอมทองหรือว่าใช่ลูกเรือนกับภูฟูจิอะไรนะ
ใช่ครับฟูจิแหละ
นี่แหละ ฟูจิคอนบุรีพี่น้องนี่แหละตอนนี้เขาอยู่บนยอดเขา
แต่ลมแรงจริงนะ ลมแรงลมแรงมาก
ลมเย็นสบายครับ
คิดว่าพื้นที่พวกนี้เขาปลูกของได้ได้มันก็
เดี๋ยวเราจะไปดูว่า ช่องเขารูปหัวใจจะเป็นยังไง ไปกันเลย ใครมา ดีใจใครไม่มาก็คือ พลาด หน้าผาเลยแบนกล้องเดินเลย หาที่เหยียบไม่เจอเลย มา
เออ ไปต่อ ยังไง
บรรยากาศ สุดๆบอกเลยจังๆ ไปเกมหายเหนื่อยไหม พอขึ้นมาบนนี้ ไปกันไปต่อกันพี่น้อง ไป ไปไงสวยไหมข้างบน เรายังมีไปต่อครับพี่น้องไปต่ออีก เรายังไม่ถึงยอดเขาอีกนิดนึง
พี่มอสแพนก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวแพนก่อน อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
เรา โอ้โหใหญ่ ทุกคนพี่น้องเลยมาเบิ่งบรรยากาศ มีหมอกจางๆแบบ อ่า
ปีนปีนเขาแล้วพี่นะ
ผารูปหัวใจเขาจอมทองวัด ทางขึ้นอาจจะ ชันนิดนึงครับ แต่ขึ้นมาแล้วบอกเลย ล้าน วิว
โอ้แบงค์ชัด
ร้อยล้าน เดี๋ยวใหม่เอาใหม่
ยอด สุดยอดจริงๆเลยจริงๆสองคนสุดยอด
ที่สุดนู่นนะ
จะจนจำในทุกนาทีที่เราเคยมีเวลาร่วมกัน คิดถึงกันบ้าง ในฐานะผู้เคยร่วมทาง เธอจะอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงกลางใจฉันตลอดไป ถ้าไม่ไหวนึกถึงกันได้ ฉันจะไปปลอบใจเธอเอง ขอให้เธอได้มี เพื่อนดีๆมาเติมช่องว่าง ในทุกการเดินทางก็ขอเส้นทางจงมีแต่ความสุข จะเก็บมันไว้ในความทรงจำทุกถ้อยคำที่เธอร่ำลา ไม่เคยคิดโกรธเลยนะแม้เสียน้ำตากับการจากไปก็ตาม จะถือว่าเป็นเรื่องราวเรื่องดีๆที่มีแก่ฉัน ขอบคุณ
เอาละครับ ตอนนี้เรามาถึงยอดเขาจอมทอง
จอมทองครับ
บอกเลยว่า วิวร้อยล้าน สูงสุด จังเลยปะแบบจังเลยนะ
จังจังมาก จังคัก
คุ้มค่าเหนื่อยแบบขึ้นมาแบบเหมือนแห้งแบบเมื่อคืนจัดหนักมาแบบนิดหน่อย พอขึ้นมาพี่น้องแบบโอ้ สร้างเลยครับบรรยากาศล่มตีนา บอกเลยว่าเป็นไงก้อยครับน้องก้อยเป็นไงทริปแรก
สองแต่เหรอ
สุดแรงสุดยอดเหนื่อยแต่คุ้มค่ะ
ทริปแรกทริปต่อไปล่ะ เจอกันที่ไหนไม่เอาแล้วใช่ไหม
เอาจ้ะแต่ไม่ใช่ดิ
<laughs> เอา แต่ไม่ใช่ที่นี่
ที่ใหม่ด้วย
สวยครับแต่ว่าต้องฟิตนิดนึง เรียนเชิญทุกคนครับมาพิชิตพิชิตได้ที่เขาจอมทอง
ครับ
โอเค
ทัวร์เกือบแก่ครับทัวร์เกือบ
ทัวร์เกือบแก่ฝากทัวร์ป่าเทพคลาสสิก ฝากช่องมอสจังๆเลยนะครับกับคิมถั่วงอกงามนะครับ เจมจีเอสอาร์นะครับ ก้อยทริปเดียวนะครับโอเค
ก็
ขอลาพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องมอสจังๆให้เด้อครับพี่น้อง
ครับ
สวัสดีครับ
เราสองคนจะเป็นแรงผลักดันให้กันตลอดไป หากว่าวันพรุ่งนี้เป็นเช่นไรเธอจะอยู่ในใจฉันตลอดกาล ขอให้รักของเรามันกลายมาเป็นเรื่องราวดีๆ ถึงแม้จมลงครั้งนี้ขอให้เราให้อภัยกัน ฉันยังรักยังห่วงห่วงตัวเธออย่าให้เจอเรื่องร้าย ให้เธอจำชื่อฉันไว้ ฉันจะไปส่งทางเธอเอง ขอให้รักของเรากลายมาเป็นเรื่องราวดีๆ ถึงแม้จมลงครั้งนี้ขอให้เราให้อภัยกัน ฉันยังรักยังห่วงห่วงตัวเธออย่าให้เจอเรื่องร้าย ให้เธอจำชื่อฉันไว้ ฉันจะไปส่งทางเธอเอง ก็ขอ